สวัสดีนะครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอกับผมอีกหนึ่งคลิป กับกบยางฟิชฟร๊อกนะครับ วันนี้เรามาลองตีหมายมหาชนนะครับ คนตีกันเยอะครับ ไม่ได้ตัวครับ วันนี้เรามาลองกับกบยางฟิชฟร๊อกนะครับ 2.7 เซนไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่าครับ ไปเลย
เรียบร้อยครับ เดินมึงนู้น
เมื่อกี้มันหักไม่ได้ครับหักไม่ถึงครับ
ดูตัวนะครับ คือลงคอ
เรียบร้อยนะครับกบยางฟิชฟร๊อกนะครับ 2.7 เซนนะครับ เต็มปากเลยนะครับ สีเหลืองครับ นี่ครับ
นี่ครับ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดเลยนะครับ 2.7 นะครับ นี่ครับ ฝากผลงานด้วยครับกบยางฟิชฟร๊อกครับ สำหรับปลาวันนี้นะครับ เราก็ได้มาครับ3แต้มครับ ตอนเย็นก่อนจะมืดนะครับ มีเวลานิดเดียวนะครับกบยางฟิชฟร๊อกนะครับ 2.7 นะครับ ขอบผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ